อาหารเสริมตัวที่ฝนจะกินเป็นมื้อสุดท้ายนะคะ ก็คือรวมไฟเบอรี่นะคะ ช่วยให้กำจัดของเสียในร่างกายออกนะคะ ทั้งระบบลำไส้นะคะ แล้วก็ระบบเลือดต่างๆ น้ำเหลืองต่างๆ ชงง่ายๆเลย ชงในน้ำเย็นหรือน้ำปกติก็ได้นะคะ เทลงแล้วก็เขย่าเขย่า เพราะว่ามีผักผลไม้เจ็ดชนิดเนาะ มีเจ็ดสี ช่วยทุกระบบของเราเลย มีครบตอบโจทย์เนาะ จะได้ไม่ต้องมีพุงป่อง จะได้ไม่ต้องมีของเสียสะสมในร่างกายนะคะ คุณภาพเน้นๆ ดื่มง่าย รสเปรี้ยวนิดนึง อร่อยทุกคน ถ้าเคยใครเคยกินมอลเบอรี่ก็จะรสชาติประมาณนั้นละค่ะ อมเปรี้ยว แต่กินในน้ำเย็นนี่คืออร่อยมากเลยนะ ที่สำคัญเนาะ ล้างพิษในร่างกายเราตื่นมาลำไส้โล่งหน้าใสวิ้งนะคะ ไม่ต้องเก็บของเสียในร่างกายนะ